หาพวกเองนี่แม่งเอ้ย กูไม่ชอบเลยว่ะ อะไรวะเมื่อกี้อะไรวะ ไหนว่ากูเป็นคนข้างอนิเมะอีกกูไม่ชอบเลย เครียดเลยว่ะไอ้ห่าเอ้ย มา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 เล่นกันเลย เทคก่อนนะเดี๋ยวลูกบ้านจอยตามมาอีกก็กูมีปัญหาเลย เออแล้วก็ระวังไอ้ภูมิปัญญาแม่งมาก่อกวนพี่กูบะทอบเลย เดี๋ยวหลอกมาจังไรอ่ะกูก็นึกว่าใครเฮียคือแม่งก็ดูมันงงก็หาเลย เฮียนี่แม่งแบบปลอมตัวมาแกล้งกูกูมาเอาเลย เออคนที่ดูอยู่เนี่ยมันไม่เมนบ้างวะ เฮ้ยน้องแกก็รู้ใจจัดอ่ะดูดิ โอ้โห มาเลย กูบอกเลยขอตั้งแต่น้อยกูได้ตัวกอตลี่อย่างนั้นกอตลี่มาแล้วกูก็บิดเลย <laughs> ทำไมกูดูคนเฮี้ยจังวะ รู้สึกไปดูเป็นคนเฮี้ยมากครับบอกตามตรงจากใจกูเอง สักวันผมจะเล่นทีมคาเมล่าแมนแต่ละยุคสมัย ไอ้ห่าชอบบอกไลค์นะดูทรงไอ้เหี้ยเนี่ยอ๋อชอบบอกไลค์ <laughs> มาเลยกอลลี่กอลลี่น้องเออ นี่นะครับขอบคุณโอ้ อะไรอยู่อะไรอยู่โอ้โห มาสิครับน้องรออะไรล่ะ อ๋อพี่ผมเปิด2M ไม่ได้เออ แม่งโคตรไปช้ามันจะ มาฟาร์มเพนซิลยาวๆเลยนะมาฟาร์มดินสอโคตรยาวเลย ทำไมชอบแกล้งกูอย่างนี้วะ ไหวซิวไหวซิวไอ้ท้ายไหวซิวไหวซิว นี่วางซานต้าเพิ่มเลย ตอนนี้คงใช้แต่บาเลตแต่ใช้ตัวเดบคอนต้นเกมฮะ ช่างมาเถอะช่างมาเถอะ มีคนดูไลฟ์กี่คนอ๋อศูนย์ครับน้องศูนย์ บอกเลยครับศูนย์ครับน้องยังไม่มีใครดูสักคน เฮ้ยหนึ่งคนละน้องหนึ่งคนละน้องหนึ่งคนแล้ว หนึ่งคนแล้วหวังว่าจะไปเท่ไอ้ภูมิปัญญาปลอมตัวจังไรมาแกล้งกูอีกนะกูขอร้องมุกนี้กูเครียด หวังว่าสูตรนี้อย่าปลอมตัวเถอะกูขอร้อง เชโดโคตรตึงไอ้เหี้ย โหมดนี้ไม่ต้องคิดมากหรอกครับโหมดนี้มัน easy อยู่แล้ว แต่จะไม่ easy ตรงฟาร์ม EP เนี่ยไม่ชอบเลยวะ ไม่กะจะอัพตัวมั่งหรอครับน้องรักคือไม่อัพมั่งหรอน้อง เลเวคอนกูเดอะแบกจริงๆเลยว่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเลเวคอนตอนนี้เดอะแบกจัดอะตอนเนี้ย โหเก่งมากเลย รู้สึกดูเก่งนะ G-Man โอ้โหดูเก่งมากจังเลยครับสีหน้าดูเก่งมากครับ โหกูยังไม่มีเลยไอ้เหี้ย ซื้อเอาก็ได้ว่ะ แหลกอะเครื่องกูจะไปแล้วไอ้เหี้ยเครื่องกูอะ เดี๋ยวเกิดว่างๆเดี๋ยวก็สอนลงโหมดนี้หน่อยอัดคลิปสอนลงโหมดนี้ โหมดสุดจะ easy แต่จะ easy ไปไหนวะ มา เดี๋ยว มันอ๋อยังอยู่แล้วมันดองกันไปทำไมวะ อ๋อ 20,000 เลยนี่หว่า เข้าใจแล้วเข้าใจละ Easy easy เข้าใจอยู่ตอนนี้มันแบบยังไม่มีคนดูอ่ะคือมันแบบ จะเปิดเรียนแล้วอ่ะ โหนกเรียนอือหือ โห เอ้ยสวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเลยนะครับ แต่อาจจะดูน่าเบื่อนะครับอาจจะฟาร์มแบบเพนซิลแบบนานมากไอ้นี่แม่งก็ไม่อัพจังเลยโอ้โหแม่งก็ดองกันซะยาวเลย เออเว็บนี้แม่งจบโคตรโคตรไวเลยเออผมชอบตรงเนี้ยมันจบไวดี Easy easy game easy game อ่ะ Easy game ครบอ่ะไอ้เหี้ยมันอยู่ในการคำนวณมาแล้วครับ13 ล้านเลยว่ะ ใช่เริ่มมึงเยอะไม่ได้วะ แต่ไม่คลามือพวกเราหรอกที่ละลายโคตรเร็วอ่ะ ไปรับของก่อน เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิป เฮ้ยไลน์นี้ด้วยครับไลน์นี้ เฮ้ยน้องเธอมันเข้ามาวะ เชิญเราลูกบ้านลงแก๊งก่อน ลงแก๊งลูกบ้านก่อนตอนเนี้ยนี่มาแล้วครับ อุ้ยดูนะครับเผื่อได้ตัวดีๆบ้าง ไปดูกันเพนซิล ฮะ 3,000มันใช่เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วว่ะ เย้มานี่มานี่เลยไอ้หนุ่ม เราต้องการความสนุกกับปัญหาเว้ย มามาใครเซิร์ฟนี้ต้องจ่ายภาษีสากลเว้ย ใครเป็นลูกบ้านผมต้องจ่ายภาษี มาเลยมาเลยเก็บเก็บเก็บนะครับเอามา ถ่ายเจมถ่ายเจมมา20เจมมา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  มาฉันมาถ่ายเด็ก มา20เจมครับคุณ มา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 นี่ครับคือการถ่ายลูกบ้านนะครับถ่ายลูกบ้าน เก็บแม่งหมดตูดเลยสัตว์ มา20เจมมา20เจมครับไอ้หนุ่ม มา20เจมเลย20เจมมามามาเลย20เจมมา ไอ้เหี้ยนี่20ไปน้อง20พอ ไอ้เหี้ยแม่งทำเลย เอาไว้ให้เองต่อยอดนี่กูยังกับพระเอกเกาหลีไอ้เหี้ย อ๋อ อ๋อวันนี้พี่ไลฟ์อยู่กับน้องวันนี้ไลฟ์อยู่ อ๋อวันนี้พี่ไลฟ์อยู่อ๋อไอ้เหี้ยมันมาแล้ว เออน้องเข้ามาเลยน้องรวมเดอะแก๊ง แต่ไม่อ่านแต่ไอแต่อาจจะไม่เล่นนะครับเอ้ยเข้ามาในสไตล์น้องมามามา อ๋อเน็ตดีเกินไปอ๋อเน็ตดีเกินเออน้องพี่กำลังไถแบบไถตังค์บ้านอยู่ตอนเนี้ย มา come on baby